พอโปรแกรมโหลดเสร็จแล้วก็จะขึ้นมาหน้าแรกของโปรแกรมค่ะ นี้จะเป็น Revit สองพันยี่สิบห้า นะคะ ตรงนี้เป็น Account ของเราที่สมัครเอาไว้ จะมีโมเดล Open สำหรับโมเดลที่เรามีอยู่แล้ว แล้วก็ New ที่เราจะสร้างโมเดลใหม่ขึ้นมา Family Open Family ที่เรามีอยู่แล้วกับ New ที่เราจะสร้าง Family ใหม่ค่ะ ตอนแรกเราก็จะมาที่ New จะเป็น Template นะคะ แล้วเราก็กด drop down ขึ้นมา เขาก็จะมีให้เราเลือกว่าเราจะใช้อะไร เรามี project กับ project Template นะคะ เราก็จะใช้ project แล้วก็จะเข้ามาหน้านี้ ตรงนี้จะเป็น Toolbar อันนี้คือไฟล์ที่เราจะปริ้นสามารถปริ้นเป็น พี ดี เอฟ หรือไฟล์ต่างๆได้ ข้างบนนี้เป็น Quick Access Toolbar เป็นเครื่องมือที่เราใช้บ่อยใช้เป็นประจำ ปริ้นเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะคะ แล้วก็เป็นใส่เส้น Dimension วัดระยะต่างๆ แล้วก็แท็กใส่วัตถุ ใส่ตัวอักษร ทรี ดี รูปตัด ส่วนตรงนี้จะเป็นที่ปรับแต่ง toolbar ของเรานะคะ ตรงที่ติ๊กถูกก็คือมันจะขึ้นอยู่ข้างบน แต่ว่าถ้าเราไม่เอาเราก็กดคลิก แล้วก็ตัวติ๊กถูกมันจะออก ด้านบนนี้เป็น AutoCAD Revit สองพันยี่สิบห้าจุดสี่ Project สอง ตรง Project สอง จะเป็นชื่องานที่เราตั้งเอาไว้ค่ะ ตรงนี้เป็น Floor Plan แอล สอง ก็คือเราอยู่กันที่ Floor Plan และอยู่หน้าที่สองตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เป็นที่เสิร์ชเครื่องมือที่เราอยากจะค้นหาค่ะ อย่างเช่นเราจะค้นหาประตู มันก็จะพาเราเข้ามาตรงเว็บของ Autodesk ค่ะ ก็จะขึ้นเกี่ยวกับประตูต่างๆ นี้ก็จะเป็นประตูบานเปิดธรรมดานะคะ